สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิตซูบิชิสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับ วันนี้ครับผมอาร์ตครับที่ปรึกษาฝ่ายขาย บริษัทสุนทรมอเตอร์ครับจะพาคุณผู้ชมครับมาพบกับ New Mitsubishi Xpander GT 2022 สีขาวแต่งหลังคาดำกันอีกหนึ่งคันนะครับว่าเรามีอะไรที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปบ้าง หลังจากที่เรามี Mitsubishi Xpander GT รุ่นก่อนหน้านี้ตกแต่งหลังคาดำไปแล้วนะครับวันนี้เราก็พามาดูอีกหนึ่งคันนะครับก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ และตอนนี้ครับอาร์ตอยู่กับ New Mitsubishi Xpander GT 2022 นะครับราคานะครับจะอยู่ที่ 895,000 บาท แต่ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้เพิ่ม 10,000 บาทนะครับราคาจะอยู่ที่ 905,000 บาทนะครับเริ่มจากด้านหน้าครับที่เราติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะเป็นโลโก้บนฝากระโปรงครับ Xpander แบบนี้เป็นสีดำอะคริลิกตัดกับตัวรถนะครับผมแล้วก็รับด้วยกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟหรี่ครับเป็น Crystal Light LED นะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับก็จะย้ายตำแหน่งนะครับจากไฟด้านหน้าจะมาอยู่ไฟด้านบนนะครับแล้วก็ไฟด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะออกแบบใหม่นะครับเป็น T-shape หลอดไฟจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับกรอบป้ายนะครับกรอบป้ายก็จะเป็นของ Ralliart นะครับเป็นลาย Kevlar แบบใหม่นะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับชุดแต่งนะครับตอนนี้เลยก็จะเป็นชุดแต่งของ Victor นะครับมาด้วยเส้นสายสีดำตัดแดงแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟ daylight ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ยังเว้าไฟตัดหมอกไว้ให้ด้วยนะครับพร้อมกับซีโคนกันรอยนะครับ อันนี้ซีลไว้ให้อย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อครับว่าเราติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ และในส่วนของด้านข้างนะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์เดิมๆนะครับที่มาจากโรงงานเลยนะครับอันนี้เราก็จะเป็นล้ออลอยนะครับขนาด 17 นิ้ว two-tone นะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ ฟิล์มนะครับเราก็แถมเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะครับเรารับประกันให้ 7 ปีนะครับฟิล์มเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะต้องการความเข้มเท่าไหร่นะครับ40 60 80 ได้เลยนะครับอันนี้เราก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับเราก็ตกแต่งเป็นสีดำนะครับเป็น two-tone ครึ่งคันแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะครับพร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มให้ลูกค้าด้วยเรียบร้อยเลยนะครับผมและในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น weather guard นะครับอาร์ตก็ติดตั้งเข้าไปนะครับครบทั้ง 4 จุดเลยนะครับอันนี้ก็ดีมากๆครับเวลาที่คุณลูกค้านะครับจอดรถตากแดดเว้นกระจกไว้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ระบายความร้อนภายในรถได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ดีมากๆครับ แล้วก็ที่กระจกมองข้างนะครับ อันนี้เราก็ตกแต่งเป็นสีดำให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ด้านข้างที่กระจกมองข้างนะครับ ก็ช่วยให้ส่องสว่างในขณะที่เราเลี้ยวเข้าซอยยูเทิร์นนะครับ ในเวลากลางคืนก็จะส่องสว่างมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเบ้ารองมือกันรอย Kevlar ครับ เป็นของ Mitsubishi นะครับผม อันนี้ก็ป้องกันรอยขูดขีดเป็นรอยนะครับ เวลาที่เราเอามือเปิดตัวรถเข้าไปนะครับ เล็บเราแหวนเราจะได้ไม่โดนตัวรถนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยกับชุดแต่งของเราก็คือจะเป็นชุดสเกิร์ตด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Victor ด้วยนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยเส้นสายสีดำนะครับ แล้วก็ขีดสีแดงแบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ของ Victor ให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ติดตั้งจากรูน็อตเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเจาะใดๆเพิ่ม แล้วก็มียางกันกระแทกติดตั้งไว้ให้อย่างดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันด้านหลังนะครับ ว่าเรามีอะไรเพิ่มเติมบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลย และในส่วนของด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับอาร์ตก็อัปเกรดเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ พร้อมกับระบบ hands-free ครับผมอันนี้ก็ดีมากๆครับสะดวกสบายมากๆเลย เวลาที่คุณลูกค้านะครับถืออุปกรณ์เข้ามานะครับ สามารถที่จะวางที่ด้านหลังรถได้เลย โดยแค่ใช้เท้าเตะเข้าไปนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นให้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับชายกันชนด้านหลังนะครับ เป็นของ Victor นะครับเป็นแบบท่อคู่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็สวยงามมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นถาดวางของท้ายรถนะครับผม อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในขณะเวลาที่ลูกค้านะครับซื้อของหรือว่าอาหารที่เป็นน้ำนะครับ และสามารถที่จะดึงออกมาทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับ อันนี้ก็ดีมากๆนะครับ แล้วก็ไฟท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบ T-shape นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟแบบ Spectrum LED อันนี้ก็ส่องสว่างมากๆนะครับ แล้วก็ไม่แยงตาด้วย เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับว่าเราติดตั้งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย และตอนนี้ครับอาร์ตก็อยู่ภายในรถของ Mitsubishi New Xpander แล้วนะครับผม อุปกรณ์อย่างแรกเลยนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอนะครับเป็น Android ขนาด 10 นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะรองรับ YouTube Netflix Disney Plus นะครับ เวลาที่คุณผู้ชมจะใช้ก็เพียงแค่เชื่อมต่อ Hotspot จากโทรศัพท์มือถือนะครับ สามารถที่ใช้อินเทอร์เน็ตผ่านที่หน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็ทำงานคู่กับจอแสดงภาพด้านหลังนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ อันนี้เวลาที่เราจะดู YouTube หรือว่าดู Netflix จอแสดงภาพด้านหลังก็จะโชว์ขึ้นมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ เป็นแบบ HD นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถนะครับ เวลาที่คุณผู้ชมนะครับเกิดอุบัติเหตุหรือว่าต้องการที่ใช้ไฟล์ภาพก็สามารถที่จะดึงได้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ ก่อนที่จะขึ้นรถนะครับ ผมที่ขาดไม่ได้เลยอาร์ตก็จะแถมเป็น scuff plate กันรอยให้นะครับ2ชั้นสีดำนะครับ ทั้งหมด 4 ชิ้นเลยนะครับ อันนี้ก็ดีมากๆครับ เวลาที่คุณผู้ชมก้าวขึ้นรถนะครับ เท้าจะได้ไม่พลาดไปโดนตัวถังรถทำให้ตัวถังรถเป็นรอยนั่นเองนะครับ และนี่ครับ New Mitsubishi Xpander GT ตกแต่งขาวหลังคาดำนะครับ เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการขอใบเสนอราคานะครับ สามารถทักมาได้เลยครับ ที่ Line แอดด้านล่างนี้นะครับ mitsu.stm ครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทร 086-544-3768 นะครับ การันตีครับเสนอราคาเร็วสุดภายใน 5 นาทีสำหรับวันนี้อาร์ตต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าอาร์ตจะเอารถรุ่นไหนมาให้คุณผู้ชมได้ดูอีกบ้าง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.